อ๋อนี่ไง ขอค่าอาหารหมู อ๋อขอค่าอาหารหนูหน่อยสิบบาท
ได้ดิ
อ๋อมาวัดแล้วเนี่ย
แล้วให้ยังไงอะ
จะให้ไงอะพี่
ให้เขาเอาหมูให้เขากัดแล้วก็ดึงไม้ออกได้เลย
อ๋อ
โบมา
โบมาสิบบาทเร็ว โบมาทำหน้าที่ดิ งับมือ เอาไป
ไม่กัดค่ะไม่กัด
ไปเอาหมูพี่เขานี่สิบบาท
นี่แหละให้
ใช่ค่ะเอาเย็นๆอ่านี่เย็น
ถูกแล้วอย่างเงี้ย
นั่ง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 คู่เขา นั่งคู่เขา
ให้เขากัดแล้วก็ดึงไม้ออก
อ้า ไม่ทันแล้ว <laughs> ไวมาก สิบไม้
โบไม่รู้จักคำว่าการถ่ายรูป